อร่อย
อ่า
กว่า 50 ร้านค้าเหนือกลางอีสานใต้
ครับ
รวมถึงร้านเด็ดร้านดังบริเวณ RANGNAM แห่งนี้ด้วยนะฮะเป็นยังไงบ้างได้ชิมอะไรกันบ้างแล้วหรือยังฮะ
เมื่อกี้ผมได้ชิมคอหมูย่างไปแล้ว
เป็นไง
ของโปรดผมอร่อยมาก
เนาะ
อร่อยมาก อร่อยมาก แต่ว่าได้ข่าวว่ามีเยอะมากๆครับ ก็อยากให้ทุกคนลองชิมกันมีทั้ง 4 ภาคเลย
เออนะฮะเมื่อกี้คอหมูย่างแล้วเรียบร้อยใครอยากตามรอยเจมีไนน์นะฮะตามไปได้เลยร้านคอหมูย่างแล้วโฟร์ทล่ะ
ใช่ครับ
เมื่อกี้เหมือนเป็นเมนูง่ายๆครับข้าวมันไก่อร่อยมากอยากให้ทุกคนมันมีตรงนี้แหละสักร้านหนึ่งอยากให้ทุกคนไปลองไปตามลายแทงไป
เมนูที่เอามาแม้จะเป็นข้าวมันไก่แต่เป็นข้าวมันไก่ที่คัดมาแล้วว่าอร่อยจริง
อ่าใช่
เด็ดจริงดีจริงถึงอยู่ในงานนี้
ใช่ครับ ใช่แล้ว
ใช่ไหม
ใช่ครับผม
นี่ตรงนี้ใครอยากตามรอยโฟร์ทนะฮะ
เป็นเหมือนที่ผมคิดเลยครับใช่
ไปได้เลยฮะยาย่าล่ะครับ
อ่า
เยอะมากเลยค่ะ
นี่
อร่อยทุกอย่างเลย มีผัดไทยอะค่ะ คุณยายสีหรือว่าอะไรสักอย่าง ใช่ไหมคะ
อ๋อ
เดี๋ยวพี่หาชื่อร้านให้
อร่อยมากอร่อยมากเพราะว่านานๆทีจะเจอผัดไทยที่แบบรสมะขามนำอะค่ะ
อ่า
ยาย่าไม่พลาดนะเลยสักคำ
ก็ใครยกมือเอามือลงก่อนนะ อันนี้ ก็จริงๆผมขอบคุณก่อนเลยที่มาใช้ช่วงเวลาสงกรานต์กับพวกเราเนาะ4คนครับผมก็จริงๆเป็นช่วงเวลาที่สำคัญมากของปี เพราะว่าจะเป็นช่วงที่มันร้อนแรงที่สุดเนาะ ก็ อยากให้ทุกคนมีความสุขมากๆไม่ว่าจะเป็นวันสงกรานต์หรือว่าพรุ่งนี้จะเป็นวันอะไรก็ตามนะครับผมแล้วก็ใช้เวลากับคนที่เรารักมากๆนะครับผมแล้วก็ขอให้มีรอยยิ้มนะครับผมแล้วก็ขอให้วันนี้เปียกมาก กว่าปกตินะครับผมวันนี้
อ่า
ชื่นแฉะมากกว่าปกติ แล้วก็ ขอให้การเปียกนั้นทำให้เรามีความสุขในวันนี้ และเก็บความสุขนั้นไปต่อในปีนี้ทั้งหมดขอบคุณครับผม
เจฟซาเตอร์ครับทุกคนครับ เอาล่ะวันนี้น่าจะมีแฟนๆต่างชาติมาด้วยขอเป็นตัวแทนเป็นยาย่าหน่อยได้ไหมฮะอวยพรเป็นภาษาอังกฤษหน่อยได้ไหมฮะ
ได้ค่ะ
ได้ไหมฮะโอเคเลยฮะ
Alright, so for all the English speakers here today, I hope you guys enjoy the Thai New Year's. I hope you get a lot of new experiences and hope that they're all good. Hope your families are happy. Hope you're healthy and that you have an awesome time today. Woohoo!
Happy สงกรานต์ Festival นะฮะยาย่าและทุกคนตรงนี้ครับกับ King Power อภิมหาสงกรานต์ RANGNAMSONGKRAN2067 นะฮะของเราฮะขอเสียงให้กับทั้ง 4 ท่านครับ ขอบคุณครับที่มาม่วนหนุกสุขคักกันนะครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ
เดี๋ยวให้ทุกคนลงไปเตรียมตัวก่อนเพราะว่าเดี๋ยวจะมีโชว์ด้วย
ครับขอบคุณครับ ใช่ครับผม
ครับ
นะครับเอาละครับปรบมือดังๆให้กับทั้ง 4 ท่านอีกครั้งครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับเชิญเลยฮะ เชิญเลยครับ ส่งเสียงส่งเสียงส่งเสียงมา